ขึ้นแล้วนะคะ นั่งได้กี่คนคะเนี่ย
เขาให้มาสามเนี่ยมันวนมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อ
มาด้วยกันสามคนเข้าไปสามคน
โอ้ยแต่พอได้ถ่ายเนาะ
ซื้อหนาว
ว่าแล้วพอไปถึงงานสำคัญละแบตหมด
นั่นไม่มีแบตหมด ปิด นี่ค่ะ ตั๋วเรา
ไม่คือถ้า
จะไปถึง
เอา
ตรงแค่ตรงนี้นะคะ
นี่แหละ สุดนี่แหละ
สุดตรงนั้นนะ แค่นั้น แค่นั้นจบ
จริงๆซื้อแค่นั่งกระเช้าวนมาก็พอแล้วแมน
คือเยอะมาก กาล่ากอนโดล่าแค่นั้นแหละ
เสียเวลาซื้อเกิบที่บทตัดสินแตก
นี่ไงค่ะ
ซื้อเกิบรีดลมงวย
รีดนมวัวก็แกเอามาไว้ตรงนี้สิ เอ้ยเอาเกือบแกมา ขณะนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปแกยังแหม่มทำดีๆเราจะเดินทางไป
เราจะเดินทางไปรีดนมวัว ว้าย
เราจะเดินทางไปทำปศุสัตว์อยู่ข้างบนนะคะ
โอ้ยมืด ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
อุ้ยคือเร็วเถอะคือเร็วเถอะ
โอ้ยอย่าซิ่งไหลอย่าซิ่งไหล
โอ้ยพอใหญ่อย่าเฝ้าหลายค่อยย่าน แหม่มแกถ่ายมาให้ฉันกับยายเบหน่อย
สู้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 
อุ้ยทางโน้นสวย
อย่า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 กระดิกอย่ากระดิก
เออ
เดี๋ยวว้าย
อย่ากระดิก
แก
อย่ากระดิก
เสียวอ่ะ
แกมีผลต่ออันเนี้ย
เสียวมาก
นะ อุ้ย
ฉันบอกยานี่เออแก
นั่งด้วย
แก
อย่ามา
ไม่ได้
แกต้องห่วงสมดุลไว้
แกถ่าย
ห้ามมา
ให้ฉันหน่อย
ห้ามมา
อุ้ยตรงนั้นสวยมากพวกแก
แก
พวกเธอ ฝุ่นฟอดขึ้นรถค่ะ สุดยอดมาก
บังบัง
ข้างล่างก็คือมีแต่ snow นะคะ เต็มไปหมด
เอ้า ตรงถนนหนทางก็มีเนาะตอนเรานั่งรถมาทำไมไม่มีวะ
เมือง เออเต็มไปด้วย
เออว่ะ
snow snow and snow นะคะ
หนาว
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะแกที่มีหิมะเกาะอยู่ตรงกิ่งไม้
แกก็มาผัวญี่ปุ่นเนาะ
เออเนาะ
อะไร
ดูเป็นคนดีมีมารยาทนะคะ
เหนื่อย
ขาวไปหมดเลย
ชอบส้วมเขาว่าขนาดที่แบบสาธารณะที่อะไรอย่างเงี้ย
สะอาดเนาะ
เออสะอาดไว้ใจได้ทุกที่นะ
ขณะที่ดูถ่ายวิวตรงนี้ พูดเรื่องส้วมนะคะ คือน่าสนใจมาก ข้อมูลประจำนะคะ
ไม่เป็นประเทศที่ประทับใจไงก็เลยแบบว่าเออ
ประทับใจตลอด ตรงนั้นสวยมากเลย เนี่ยแก สวยว่ะ คืออย่าต้องไม่ต้องเร็วอะค่ะ เราบอกเขาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ต้องเร็วนะคะ เพราะว่าแบบเท่าไหร่นะแก2,300
2,800จ้ะ
2,800เหรอคะ
ไม่ใช่ว่า2,300
ลดราคาไม่ใช่เหรอ 10%
2,800สิ อ๋อใช่ใช่ เหลืออะไรอุ้ยหนุนนี่นี่สวย
เก๋มาก เออ ฝั่งนั้นก็สวย
ฉันว่าแล้วกว่าจะถึงที่สวยอะแบตหมดละ
แบตหมดก่อน คือตรงนี้ เออ ก็โออยู่ ยายเบถ่ายให้ฉันมั่ง หรือทำเหลียกตา อยู่ในนี้ไม่มีอะไรไม่ได้เลยอุ้ยตรงนี้เก๋ค่ะ
หิมะเห็นไหม หรือว่า
เก๋มากๆสวย
หิมะ
โอ้ย
นี่กระเช้ากำลังนั่งผ่านสวนเรามา
กระเช้ากำลังไปนะคะ
มาแล้ว
แต่ละคนค่ะ ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นค่ะถ่าย เอา
เอาจะถ่ายจะคอหรือเนาะ
ปิดนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะถ่ายภาพ
โอ้ยแกมันละเอียด